สวัสดีนะคะวันนี้พี่นิดก็จะมาทำท่าดิบเพลงน้อยน้อยหน่อยของอาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะซึ่งมีอยู่เจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดทีนี้น้องๆก็ขอพี่นิดมานะคะพี่นิดก็จะทำให้นะคะแต่ว่าจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจนะคะอ่าก็เป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะเป็นแนวทางในการ ที่จะเต้นนะคะคนที่ชื่นชอบนะคะอาจารย์นิรันดร์จันน้อยนะคะอ่าเรามาดูแปดที่หนึ่งค่ะแปดที่หนึ่ง แปดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด แปดที่สองนะคะหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดที่สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดแปดที่สี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดที่ห้านะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดที่หกนะคะหนึ่ง สองสามสี่ห้าและหก เจ็ดและแปด แปดที่เจ็ดนะคะแปดสุดท้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เริ่มใหม่ฝั่งนี้นะคะเริ่มใหม่ฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด และก็เริ่มใหม่ฝั่งนี้นะคะเริ่มใหม่ฝั่งนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ขอบคุณนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ